มือทองจากการ์ดที่แม่งแบบโอกาสออกน้อยสัสๆใบสุดท้าย กิจกรรมใหม่มาอีกแล้ว 21TOTY All In ก็ตอนนี้พร้อมโปรโมชั่นนะ นี่ครับคูณ 2 เนี่ยแหละเดี๋ยวเราจะแลกคูณ 2 แล้วใช้ตัวนี้นะครับ เป็นของ ID พายุเหมือนเดิมนะครับมาดูรูปแบบกิจกรรมกันนิดนึง ตอนแรกเราก็จะมีเลเวลให้เลือกเลือกเสร็จปุ๊บแล้วก็สุ่มเหมือนเดิมนะครับ เราจะได้คูณคูณคูณขึ้นไป ส่วนอันนี้ก็เป็นตัวของการแลกเชล มีลุ้น 21TOTY บวก 5 เย็ดเคร่ก็ประมาณ 5,000 บาทนะครับของ ID พายุนะครับ โอ้โห ทุกกล่องมี TY กล่อง 2 กล่องนี้มี TY บวก 5 เดี๋ยวเราใช้แลกเอาคูณ 2 ก่อนแล้วกัน อย่างอื่นค่อยว่ากัน อ่ะ สรุปนี่เกือบ 6,000 แล้วล่ะ ตรงเนี้ยนะครับ ก็ได้ 841 เหรียญรวมเหรียญฟรี และตรงนี้ก็เป็นเวล 4 นะครับลุ้นไอคอน เนี่ยได้มาตัวหนึ่งอัน เดี๋ยวลอง 20 เดี๋ยวลอง 20 สัก 2 ครั้งแล้วกันป้าบ 200M ป้าบไม่มาเลยตัวกู 2 อีกทีนึง เอ้ย ตัวมาอีกอันนึงได้ 3 ตัวปึก เอ้ย มาว่ะ ไอคอน เกือบตายเหี้ยมารอบสุดท้าย โอ้โห เกือบตายโอ้โหได้แล้วกูได้สักที คืออย่างนี้หมายถึงว่าไง หมายถึงว่าอ๋อมันเป็นไอคอนแบบรวมตัวใหม่ใช่ไหม14 คนอ๋อเดี๋ยวมันเฉพาะตัวใหม่เลยนี่ใช่ไหมมันเฉพาะพวกไอเบคแฮมตอเรสอะไรพวกชุดหลังอ่ะอ๋ออย่างนี้ได้ลุ้นอย่างนี้ได้ลุ้นอ่ะเปิดเงินก่อนนะครับว่าได้กี่ M 12,100M นะครับแต่ที่ M ที่เปิดมาเมื่อกี้อันนี้100เป็น 12,200 12,300M ประมาณหมื่นต้นๆนะครับ98สุ่มบวก TY บวก5นี่น่าจะยากมากๆจริงๆได้ตัวไหนก็พอใจจริงๆต่อให้ได้เทรนด์ได้อะไรมาก็พอใจจริงๆน้อยก็พอใจเอา โอ้โห ไม่น่าพูดไม่หวังอะไรก็ไม่เคยได้อย่างนั้นเลย มาลดินี่ LH บวก5อ่ะ ก็ยังดี 1000M up ยังดียังดีลุยต่อ top 30 nominate ครับเมสซี่เบนเซม่าพวกเนี้ยได้อยู่แฮร์รี่เคนไป เปิดเลยอย่าบรีลาเสียเวลา ใครอ่ะ อิตาลี กองหน้า เอโมบิเล่ เอ้ยแต่ 3,000 กว่า M เหลือเอโมบิเล่ ได้อยู่นะราคาเนี่ยขายเลยไหมงั้นขอเปิดนี่10ใบแล้วกันเผื่อ TY มันจะออกคือมันมี2ปีอ่ะแต่โอกาส TY มันยังน้อยน้อยครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย TY ว่ะบรูโน่เฟร์นันเดส มือทอง จากการ์ดที่แม่งแบบ โอกาสออกน้อยสัสๆมาว่ะ แล้วหลังจากบรูโน่คือ 200M 98M แล้วก็เน่าลงไปเรื่อยๆได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่อย่างต่ำเราก็ได้ TY มาในมือแล้วไอคอนแอนด์โนมิเนตมาลุยพร้อมลุยไอคอนไปตัวอะไรก็ได้ที่มันเป็นไอคอนนะ1 2 ปวดหัวให้คน โอ้โห โนมิเนตว่ะ โอ้กูทำ full โปรตุเกสใช่ไหมเนี่ย เรนาโตซานเชส 200M อ่ะ ไฮไลท์ของเรา แน่ๆ มีเบคแฮม มีตอเรส ซาบี้ วีดิต เดโก้ หลุยส์ เฮอร์นันเดส โอ้โหพูดชื่อแต่ละตัวมา ฟังกูปวดตับแล้ว เฮ้ย เราต้องได้ดีกว่านั้น ใบสุดท้าย ลุย 1 2 ไป ลุ้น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 ใครวะ เฮ้ย ใคร เช็คเน็ตเวทได้อยู่ ได้อยู่ กูรอด เน็ตเวทแม่งตัวที่เท่าไหร่ในราคาที่มีวะ อ่ะ ถึงจะไม่ใช่เบคแฮมถึงไม่ใช่ตอเลส แต่เน็ตเวทนี่ถือว่าเป็น choice ที่มันดีอยู่อะถ้าเทียบกับเนี่ยเดโก้เนี่ยหลุยส์เฮอร์นันเดสเนี่ยอยากบวก5อยู่พอดี อ่ะ งั้นเดี๋ยวตีเล่นไปก่อน เดี๋ยวตีเล่นโชว์นิดหน่อย มาจัดนี่ก่อน ลองบวก2เล่นๆ เอาตัวโง่ๆตี แต่ถามว่าคุ้มไหมคุ้มเลยนะ ได้เน็ตเวทมาเนี่ย คือเรียกว่าปลุกประกายความคุ้มค่าเลย มันไม่จำเป็นต้องใช้เวลานาน แค่ 3-4 แก๊กมันก็มาแล้วไงเนี่ยเห็นไหมเป็นการเปิดประเดิมโปรเจกต์ที่สวยหรูระบบ3เลยพายุ <laughs> เหี้ยกูซนละ โอเค งั้นวันนี้ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ขอบคุณพายุมากที่เอาไอดีให้เปิดนะ แล้วก็ขอบคุณคนดูทุกคนด้วยครับ ที่อยู่ดูตั้งแต่ต้นจนจบ ยังไงเดี๋ยวมีโอกาสมีกิจกรรมมาเปิดเรื่อยๆนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ ขอบคุณพายุมากครับ ฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะ กดติดตามกดไลค์เพจกันไว้ด้วย ไปแล้วครับ สวัสดีครับ